มักเลาะจะมักขา
เลาะ
เจอป่าบ่เก็บกันเลาะอีก เลาะหาหยังก็บ่รู้นี่
เลาะจนเจอปีหา
นี่เลาะไปทั่วไปสิไปให้สุดนั่นแหละ
นี่ไงนกเลย
ข้องใจกับไปแม่งสุด
นู่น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 
ไอ้ยังอะไรอุ้ยนั่น
นี่หยังเจอ
ไหน
มาเจอถนน
ไหนล่ะนก ย้ายกลับไปอีกก็เจอถนนอะไรเนี่ย <laughs> มาเจอถนนอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้ กลับไปกลับมาทะลุถนนอีกแล้วเดี๋ยวหลงอีก เดินมาเกือบ200 เมตรแล้ว เราก็ไม่รู้ไปทางไหนต่อ เดี๋ยวเจ๊ตามตูดมา เราก็เดินนำหน้าเขาเหมือนกับตัวเองรู้ป่าจริงๆก็ไม่รู้หรอก ป่าเขาค่ะนี่ อันนี้มีแสงแดดจ้าเลย แต่อากาศไม่ได้ร้อนนะคะอากาศหนาว แค่มีแสงแดดมาช่วย ก็ช่วยไม่เยอะหรอกค่ะก็ต้องห่อ ใส่เสื้อผ้า เยอะๆเหมือนเดิมเนี่ย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยไปดูป่าแครนเบอรี่กันจ้า นี่จ้ะ เมื่อคืนมัน-2จ้ะ นี่ที่นี่-2ก็จะเป็นน้ำแข็ง นี่มันเป็นน้ำแข็งนี้เลย ไม่ได้ใส่กางเกงกันฝนมาเนี่ย ถ้านั่งแล้วเปียกหมดเลยจ้ะ เราลืม นี่ รู้แล้ว ไม่เก็บไม่เก็บตรงนี้ยายเจ๊บ่นแล้วไปแล้วไปเก็บตรงที่เขาดกดก ดกขนาดนี้เจ๊เราบอกอย่าเพิ่งเก็บ เจ๊เขาไปหาที่ดกๆไว้ให้เรา นี่ค่ะ ดกขนาดนี้ยังไม่ให้เราเก็บ เราเก็บตรงไหนก็ได้เพราะเราเก็บช้า ไปเดินไกลไม่ได้หมากเรา เอาที่เราเห็น ดกมากเลยจ้ะนี่ เขาเรียกว่า ลูกแครนเบอรี่จ้ะเนี่ย นี่แกใช้เครื่องสอยเอา ถ้ามันเยอะก็จะใช้เครื่องสอยเอานี่มันไวแต่มันจะได้ไอ้นั่นไปเดี๋ยวลูกเล็กอ่ะ มันจะได้ลูกเล็กไปเยอะเดี๋ยว
เยอะก็ถึงเอาเครื่องมาร่อนด้วยไง
อ๋อเก็บใส่เสร็จแล้วก็
ร่อนเอาลูกเล็กนี่เพราะว่าเมื่อวาน เก็บ
ไหนเอาอะไรมาล่อน กะละมังไอ้ถังเขียวเนี่ย อ๋อมันก็ร่วงใช่ไหมล่ะ นี่
มันก็ร่วง
เจ๊เราฉลาดเนี่ยดูเซียนเขาทำให้ดู ล่อนออกมันไปข้างล่างหมดเลยนั่นน่ะ
ก็มีแต่เล็กๆไง
อ๋อนี่เขาจะเอาแต่ลูกใหญ่
ที่เราไม่เอาไง
เห็นไหม
เขาลอกให้เลยลูกเขาลอกให้เลย
ใช่แต่ลูกเล็กเนี่ยสัมภาระที่แกแบกเข้าป่า
เพราะว่าเมื่อวานแบกลูกเล็กออกไปไม่
ใช่ไปคัดออกมันก็นะ
เป็นกระแป๋งเลย เราไปร่อนออก
อันนี้ก็ไม้หาบเขา ไม้หาบเขานี่ขาดไม่ได้เลย ดูก็ทำผ้าขนหนูพัน หาบทีสี่ถังออกจากป่า ไม่ธรรมดา มือเรานี่ทั้งถุงมือ ทั้งนี่ค่ะ เราต้องใส่ถุงมือไม่งั้นหนาว เย็น คนเก็บเก่งเขาก็เก็บไวเขาก็จะได้ เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆลูกเล็กเราไม่เอา อากาศมันเย็นถ้าเราไม่ใส่ถุงมือไม่ใส่ อย่างนี้ก็จะหนาวเพราะมันเป็นน้ำ ที่เราเก็บ
ไปเก็บเอาตรง
ถ้าลูกเราก็
ไอ้ที่ดำๆที่ยังถ่ายคลิปลงเมื่อวาน
ใช่ทางเข้าอ่ะลูกใหญ่ เรา ใส่ถุงมือเราก็ คว้านเอาได้ โอ้นกเขาเริ่มย้ายไปทางใต้แล้ว อันนั้นอะไรจรวดหรือเครื่องบินน่ะ จรวดเนาะ นี่ค่ะนกเขาเริ่มย้ายแล้ว ย้ายไปทางใต้แล้วเพราะมันเข้าฤดูหนาว นกเขาก็จะย้ายกัน เป็นฝูงเลยดีลูก ว่ามันสี่ถังเลย
นี่